สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินซุปหน่อไม้กับไก่อบพริกไทยกันนะคะไปทำกันเลย กินข้าว เหนียวแล้ว มาทำซุปหน่อไม้กันไก่กำลังอบอยู่ ครับโอเคน้องพอกินข้าวครับกินข้าวกับอะไรข้าวกับอะไรครับไข่เจียวอบไก่ครับใช่ไหมเอออบไก่ไข่เจียวข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวทอดๆครับเออใช่อ่ะระวังร้อนเป่าด้วย เอาข้าวอีกไหม กินข้าวหมดติบก่อนคุณมัมแล้วไงอ่ะ ว้าวคนอ้วนชอบกิน sticky rice อ๋อกินข้าวเหนียวเหรอข้าวเหนียวอร่อยอร่อยนะคะ
เออ
โอเค ข้าวคั่วคั่วเองนะจ๊ะหอม อร่อย งาบ่ใส่บ่มักกินปานใด นี่หน้าตาแซ่บไปเลยซุปหน่อไม้มา อาหารเสร็จเรียบร้อย อ่าซุปหน่อไม้ ไก่อบพริกไทยไข่ต้มผักลวกข้าวเหนียวฮ้อนๆมากินข้าวกันค่ะ เอาซุปหน่อไม้ไก่อบ ไข่ต้มลวกข้าวเหนียวฮ้อนๆไก่อบ ซุปหน่อไม้
You see something now. Here.
นัว มันจะไปเลยข้าวนี้ไปเลย มันนะคะ แต่ข้าวยังเผ็ดเลย สุดยอด อิ่มแล้วค่ะไปแล้วค่ะอร่อยมากๆแซ่บมาก ไปนะ